สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ยีราฟจะพาน้องๆมาเดินชมคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือกันนะคะ เมื่อทุกคนเข้ามาในมหาวิทยาลัยของเรา จะพบกับจุดแรกที่พี่ยืนอยู่ นั่นก็คือลานพระรูปพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 ซึ่งเป็นอนุสาวรีย์ประจำมหาวิทยาลัยของเราค่ะ เรามาเดินไปที่คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมกันค่ะ ก่อนถึงคณะของเรา เราจะผ่านในส่วนของสวนหย่อม ซึ่งเป็นพื้นที่สีเขียวมหาวิทยาลัยของเราค่ะ โดยคณะของเรามีทั้งหมด 2 อาคารด้วยกันค่ะ อาคารแรกทางด้านขวามือ คืออาคาร 52 อาคารคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม และอาคารทางด้านซ้ายมือ อาคาร 44 อาคารปฏิบัติการและประลองรวม ตอนนี้เราก็มายืนอยู่ในส่วนของอาคาร 52 แล้วนะคะ โดยด้านหน้าจะเป็นห้องสำนักงานคณบดี ในส่วนของห้องนี้เราสามารถเข้าไปติดต่องานบริการการศึกษา โดยเรื่องที่เราต้องเข้าไปติดต่อ ก็จะมีเรื่องทุนการศึกษา เรื่องการลงทะเบียน เรื่องการเขียนคำร้อง เรื่องสอบ เรื่องการขอใช้ห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ และเรื่องอื่นๆ ถ้าน้องๆได้เข้ามาเรียน ก็จะต้องมาติดต่อและส่งเอกสารในห้องนี้ค่ะ อาคาร 52 ของเรามีทั้งหมด 7 ชั้น 6 ภาควิชา โดยชั้นที่ 1 เป็นส่วนของภาควิชาครุศาสตร์โยธา ชั้นที่ 2 เป็นส่วนของภาควิชาคอมพิวเตอร์ศึกษา ชั้นที่ 3 เป็นส่วนของภาควิชาครุศาสตร์เครื่องกล ชั้นที่ 4 จะเป็นส่วนของคณะบริหารธุรกิจ ซึ่งจากเดิมเคยเป็นภาควิชาบริหารธุรกิจและอุตสาหกรรมของคณะเรา แต่ได้แยกออกไปเป็นคณะแล้ว ชั้นที่ 5 เป็นส่วนของภาควิชาครุศาสตร์ไฟฟ้า ชั้นที่ 6 จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 ภาควิชา นั่นก็คือ ภาควิชาบริหารเทคนิคศึกษา และภาควิชาครุศาสตร์เทคโนโลยีและสารสนเทศ และนี่ก็คือศาลยีราฟค่ะ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และเคารพบูชาของเราชาวคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมค่ะ และยังเป็นที่เคารพบูชาของคนในมหาวิทยาลัยด้วยนะคะ ในช่วงเวลาใกล้สอบ และเวลาสอบเข้าก็จะมีการมาไหว้ศาลเป็นจำนวนมากค่ะ และอีกอย่างหนึ่งหลังจากที่สอบเสร็จหรือประกาศผลสอบแล้วจำนวนน้ำแดงและรูปปั้นยีราฟก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ ส่วนของคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมที่พลาดไม่ได้ค่ะ นั่นก็คือร้านกาแฟยิ้มสู้ ซึ่งเป็นร้านที่ให้โอกาสผู้พิการทางการได้ยิน โดยการสั่งกาแฟของร้านนี้จะต้องเป็นการชี้เมนูนะคะ หรือไม่ก็ใช้ภาษามือค่ะ หากใครที่ใช้ภาษามือในการสื่อสารและสั่งเมนูได้ ทางร้านมีส่วนลดให้เป็นพิเศษด้วยนะคะ อีกโซนที่พี่ๆเขาแนะนำกันเข้ามา ว่าน้องๆไม่ควรพลาด นั่นก็คือโซนร้านริมน้ำค่ะ โดยจะมีบริการถ่ายเอกสาร ปริ้นเอกสาร เข้าเล่ม และยังขายของกิน ขนม น้ำ ทีเด็ดที่พี่ๆเขาแนะนำมา ก็คือไส้กรอกนั่นเองค่ะ น้องๆแวะเข้ามา อย่าลืมแวะมาชิมกันนะคะ ว่ามันเด็ดจริงแบบที่พี่ๆเขาแนะนำกันมาหรือเปล่า สุดท้ายนี้พี่อยากจะขอน้องๆ คนละ1แชร์ 1ไลค์และกดติดตามคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆค่ะ แต่หากน้องๆ อยากมาสัมผัสบรรยากาศจริง มาได้ในงาน Open House ของเราเลยนะคะ ในวันที่ 4 ถึง 5 พฤศจิกายน 2565 นี้ มากันเยอะๆนะคะ แล้วพบกันค่ะ